ไปเว้ย
สวัสดีวันนี้เป็นวันที่ 24 เวลา 10:25 แล้ว 24 เดือน 6 ปี 2020 เมื่อคืน
ปี 2020
22
กูพูด 22นะ
2022 กูจะ 2020
มึงพูด20
โอเค ปี 2022 เราเพิ่ง
ฟู่ไม่มึงไม่ต้องพอสเลย
กูไม่ได้พอส
เออ
เมื่อคืนเราก็ไป Little Big House มากับเพื่อนๆ แล้วก็มี 2 คนยังไม่ตื่น วันนี้เรามีเพื่อนร่วมชะตากรรมอยู่กับแอตตาและเจนนี่ เราไปทักทายพวกเขากันเลย
เฮียแผนกล้องแบบไอ้สัน
ไม่เห็นกู
นี่
สวัสดีเราตาบวมเพราะอกหักมา
คลิปนี้จะถูกเปิดในงานแต่งเจนนี่
กับใคร
ไม่รู้ <laughs> แล้วเราจะพาไปทัวร์ดูอีก2คนที่กำลังนอนอยู่นะครับ
กูอยากดูด้วยเหรอ
วันนี้เราถ่ายด้วย ipad gen6 เรามีผู้ ตาเปิดประตูเลย
อะไรวะ ดูก่อน
มี1คนตื่นแล้วนะครับวันนี้
เชี่ยเจ๋งเหรอ
แล้วก็
โอ้ย
เฮ้ย
ดูในกล้อง
จด
อันนี้ผ้าห่มกูนะ
อยากดูเมื่อคืนเมื่อเจ๊ก
เจ็บที่อะไร
เจ๊กอะไร
เออวะ
มันอัดวิดีโอเฉย
ผมบอกแล้วนะครับว่าเมื่อคืนเรากินเหล้ากันหนัก อันนี้ผมอัดวิดีโออยู่นะ เขาก็คิดว่าผมคุยกับใครอยู่ก็ไม่รู้
แหมเหี้ย แหมเหี้ยเมื่อคืนอะ
คลิปนี้จะถูก
เนี่ยครับ
วันนี้
เดี๋ยวดิ
กูเดี๋ยวเราไอ้กล้องเดี๋ยวเรางัดไม้เด็กมา นี่ครับ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เราต้องขอพอสวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ชมใน
นี่ครับ
section ถัดไป
คุย
ที่นี่
อืม
ขณะนี้กำลังถ่ายเจนนี่ด้วย ipad gen6
เฮีย
and Mr. กุลที
ใช้ไม่ได้ เหมือนเด็กไอ้
เหมือนมึงไงที่ถ่าย YouTube กับเพื่อนมึงอะสมัยตอนมึงเด็กๆอะชื่อคลิปเลยนะ พิมพ์เคยดู
ไอ้เหี้ยแต่แม่งซื้อมาจาก Apple ไอ้สัตว์อ๋อไอ้เหี้ย
เรามันจะทดลอง
ด้วย ipad gen6 อะ
เราจะมาทดลองสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับ ว่าใน1นาทีเขาจะขำกี่รอบ ผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลก
ไอ้ เหี้ย
Guinness World ต้อง record เขา
ไอ้สัตว์ เบบี้เดี๋ยวไอ้โทรไปนะ นี่กำลังถ่ายหนังอยู่
ถ่ายหนังด้วย ipad gen6
ถ่ายหนังด้วย ipad gen6
ภายใน 40 วินาทีเขาขำไปแล้วประมาณ 4 รอบ โดยค่าเฉลี่ยของสิ่งมีชีวิตตัวนี้ เขาขำทุก 10 วินาที นี่คือสิ่งมีชีวิตที่มีความสุขที่สุดในโลก เฮ้ยมันแบบ เหมือนหนังผีเลยว่ะที่แบบว่าใช้ถ่ายแบบอะไรแบบนี้
พี่เดี๋ยวไอโทรไปนะ อะไรนะ you บอกว่า you เสียเงินไปเยอะ I รู้ you ไปดูหนังมา แล้ว you ไปดูแล้ว you ไปทำอะไร you ไปทำอะไรอะ เฮ้ยคีนี่ก็ยังไม่หยุดเลย ไปไปพี่ โอเค love you บ๊ายบาย kiss kiss อ่ะโอเค บ๊ายบายเฮ้ยทำอย่างนี้อีกแล้วนะ โอ้ kiss แล้ว โอเคโอเค แม่งขำ
สิ่งมีชีวิตตัวนี้กำลังจุบอากาศอยู่
โอเคบ๊ายบาย love you พอแล้ว โอเคบ๊ายบาย baby love you โอเค โอเคสโลว์ไปเลย บ๊ายบาย ไอ้สัตว์เอ้ย
ขณะนี้มีคนไม่พอใจนะครับ
ไปไปไปข้างนอกกัน ไป
มันซูมได้ป่ะ
ไม่ได้
กล้องหน้าซูมไม่ได้
น่าสูงไม่ได้
นอนกี่โมงเมื่อคืน
มึงนอนกี่โมงกล้อง
เกือบเช้าอ่ะ
ตี 4ปะตี 4:30
กูรอพี่พีอยู่นะ
มึงมีเรียนปะ
มี
เที่ยงเหรอ
ไอ้มิงกำลังมา เราอยู่ที่เอบาโคนี่ มึงถอดเสื้อโชว์เลย
ไม่เอาไอ้เหี้ย
ตามมา นี่คือสภาพเมื่อคืน Very good
ยังเหรอ เฮ้ยทำอะไรวะ
ออก นิดนึง
เชี่ยต้าหนักกูเด้งแน่เลย
ไม่เป็นไร
รู้ทำไงวะ แดกน้อยเลย
เต้นดิตามึงเต้นดิ
เต้นยังไงวะซูเปอร์ด็อกอ่ะ
เต้นแบบเมื่อคืนอะ
กูเต้นยังไงวะ
โอ้
กูไม่ได้เต้นเลย
โอ้ย ใกล้จะพูด
ไม่เอาไม่เอา
ในขณะที่ทุกคนตื่นแล้ว
มึงก็ถ่าย vlog อีกไอ้เหี้ยกูจะนอน
นี่ครับเรา
กูตื่นก็ได้ไอ้เหี้ย
มีคุณโคดดี้มาร่วม ดื่มกับเราเมื่อคืน
โคตรดี
โอ้ยเหี้ยไอ้สัส
โคตรเหมือนเลยเว้ย
เรามีคุณโคดดี้มาร่วมดื่มกับเราตอน
กูตากูดิเหี้ยตาแดงเลยสัสแหงไอ้เหี้ย
เฮียกูเดย์ออฟฟิเชียล
มึงไปไหนเนี่ย
เอาน้ำกิน
มึงใส่ชุดนักศึกษาทำไม
น้ำอยู่นี่ไง
มึงใส่ชุดนักศึกษา
ต้องปวดหัวเว้ย
เออ
ปวดสัตว์อะตอนเนี้ย
แทงขา
โคดดี้ทำขวดโซดาแตกเลย
ถ่าย vlog อีกไอ้เหี้ย
โคตรดีกับเฮียสอสอเต้เฮีย
นี่ต้องเด็กเคลียร์งาน
เต้มงคลกิจ เหมือนนะเว้ย
โอ้อะไรมึงดูไปหยิบเอาตังค์
โอ้แก้วปักตีนแล้วไม่เข้าขา
โอ้โห
เชี่ยวห้องไม่มีเละอ่ะ
นี่ครับวัยรุ่นเทสดี แห่งเอ
มึงเอาเวลาถ่ายมาช่วยเก็บไหมไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียสอสอเต้ไม่พูดมากแล้ว
นี่มีสอสอไหม
โอ้โห
ตอนนี้ 11:18 น.เมงก็ได้มาถึงเอบาโคนี่ณวันเดิม บวกไอที่อินเดีย และโคดดี้
คนที่
โคตรเหี้ย
ที่มันเหมือนสัตว์อ่ะ
โต๊ะ
เฮีย
โอ้เฮีย แผ่นไปไม่ได้แผ่นไปไม่ได้
ประเด็นอะ
เดี๋ยวลง YouTube ไม่ได้
ด้านบนเชลฟ์
อ๋อ
ฟาก
No bro, this is no นี่เป็นที่ตั้งเนี่ยเราเกาหลีเว้ยต้มมาม่า
มาม่า เว้ย
marketing อะ
แต่อย่าเปิดตู้นั้นเชียวนะ
ทำไมวะ
แม่ง
ไม่มีไรไม่มีไรอย่าเปิดเลย
What is it วะ
มึงอย่าแพนมาที่โต๊ะไอ้สัตว์
Something that about shit.
นี่เห็น
Oh Jesus Christ.
ให้เห็นแค่ผ้าพอ เรากำลังจะไปกินข้าวของวันที่ 24
โอ้ยโอ้โหสัตว์ บอกเลย
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ 28 2022 เวลากี่โมงละ 6:16 แล้วก็มาตีแบด ในมอกับเพื่อนๆ มีไฟเด็กเคียไอ้ก้องบัลเลต้า ไอ้เมงข้าวมันไก่ อาลีบยะลา พีค เบจิต้า ก้อนซาโบ อ๋อ ก้อนซาโบ <laughs> แล้วเจนนี่อะไรดิ เจนก็แค่เจนนี่แล้วกัน เจนนี่อยากไปเที่ยวเหนือนะครับ เราได้ตีแบดทุกวันเป็นเวลาเดือนหนึ่งเต็มๆ เรามาคุยกับความรู้สึกกับพวกเขาที่เพิ่งรู้สึกเกมดีกว่านะครับ มีอะไรอยากพูดกับกล้อง บล็อกนี้ให้ลูกๆคนดูไหมครับ FC พี่ฟูครับ
สู้ๆนะ เดี๋ยวก็จบ
ว่าไงครับพีคเอ้ยพี่พีค เนี่ยเด็กข้างไข่เด็กข้างไข่ มามามาเม้งมาไอ้ไฟใคร ไอ้ไฟคู่เอามาดิ เดี๋ยวไปตีก่อนนะครับ เจอกันครับ
พูดดิพูดอะไรก็ได้ วันนี้เราก็มานั่งดูลิงชิมแปนซีตีแบดกันนะครับ ไหนตัวสีดำชื่ออะไรด็อกเตอร์ ฮะตัวสีดำชื่ออะไร ชาบู นี่คือชาบูเป็นลิงชิมแปนซีที่ตีแบด ครับผม แล้วตัวนั้นอ่ะเสื้อลาย เสือร้องไห้ เสื้อลายเป็นลิงชื่อเสือร้องไห้นะ แล้วอันนั้นตัวอะไรดีตัวนั้นตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร เนื้อนอ เนื้อนอ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 29 เวลา สองทุ่มยี่สิบเจ็ด 29 เดือน 6 ปี 2022 เราก็อยู่กันที่สนามแบด เราเพิ่งตีแบดกันเสร็จ แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น
แอตตาโทรศัพท์แบตหมด
มึงแฟนมากูเว้ย
ตำรวจสายตรวจได้เข้ามาตรวจเยี่ยวไอฟาน แล้วก็เกม
เรียบร้อย
ผมต้องรอประกันตัวมันนะครับ
บอก
ล้อเล่นครับล้อเล่น
ว่าไง
ผมลืมกุญแจรถไว้ในรถแล้วก็กำลังรอให้พี่เอากุญแจรถมาให้
ไม่ก็น่าจะรู้ มันเขาบอกมีโรงงานปลากระป๋อง ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะมันไม่มีอะไรเลยไงตอนนี้
ส่วน เห็นแล้วไอ้เหี้ยก็นี่แหละ
มันไม่มีซอยเลยซอยมันเป็นชื่อแบบยาวๆเลย
แล้วก็ผมก็อยู่กับผู้ร่วมชะตากรรมนะครับ มีคุณเมฆคุณอาลีฟ คุณไฟฟ์คุณนัทคุณเจนนี่ แล้วก็คุณฟาน แล้วก็คุณเม้งที่กำลัง ต่อครับ คุณเม้งที่กำลังขี้อยู่ แล้วก็คุณก้อนกลับไปแล้ว แล้วก็
ฮัลโหลเอ็มเค
รอแอตตามา ใช่ป่ะน่ะ
ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหลได้ยินปะ
วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป Little Big House
ไม่เล็กไม่เล็ก
ว่ากันตอนเช้าวันศุกร์
ไม่ใช่ไม่ใช่